ว่าแล้วเดี๋ยวน้ำยาล้างหัวฉีดที่เหลือไปใส่เลยดีกว่า ให้ใช้หมดหมดซะ อันนี้ล้างหัวฉีดของลูกัสนะครับแกลลอนละพันนิดๆนะ วันนี้อากาศดีครับ อุ่นขึ้นนะฮะทีนี้ก็เลยพรุ่งนี้จะออกทำงานครับ เลยมา warm เจ้าชาไทยนิดนึงนะฮะ มาดูว่าแบตเบิด ยังดีอยู่ไหมเพราะว่าผมมีตู้เย็นอยู่ในรถนะครับทำงานอยู่ตลอดนะ มันก็ปกติมันก็ได้หลายวันอยู่ครับ แต่ว่าเพื่อความมั่นใจนะครับ ว่าพรุ่งนี้เช้าออกมาแล้ว แบตไม่หมดจะได้ออกทำงานได้แต่เช้านะฮะ ก็เลยเข้ามาวอร์มรถไว้สักครึ่งชั่วโมงครับให้มันปั๊มไฟเข้าไปหน่อยนะ เพราะว่าถ้าอยู่บ้านไม่นานมากก็ขี้เกียจเอาอาหารลงครับ ก็จะเปิดตู้เย็นทิ้งไว้เป็นไฟแบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับ ตู้เย็นมากับรถนะ อากาศอุ่นนะ อีกหนึ่งอย่างก็เนี่ยชอบมาดูมาเช็คยางเช็คนู่นเช็คนี่นะว่ารถ ไม่มีอะไรเผื่อพรุ่งนี้เช้าจะได้ตั้งตัวถูกนะครับ จะได้ออกมาถ้ามันยางแบนจะได้เรียกช่างมาทำวันนี้เลยนะ แต่ก็ไม่มีอะไรครับ เท่าที่ดูนะ แล้วก็ เวลาที่อากาศอุ่นขึ้นครับ ช่วงหนาวๆติดลบก็ทำไม่ได้นะ แต่ตอนนี้อากาศอุ่นขึ้นก็ จะมาทำการ เดรนถังลมนะครับ หรือว่าปล่อยไอน้ำออกจากถังลมนะ ฝั่งนี้มี2ถังครับ ถังที่เห็นตรงนี้แล้วก็ จะอยู่ข้างใต้ข้างล่างในอีกถังหนึ่งนะครับ แล้วก็ฝั่งนู้นมีอีกถังหนึ่งครับ ทั้งหมด3ถังนะ เดี๋ยวเดนถังข้างในก่อน ลมต่ำแล้วพัดลมติด วันนี้อากาศประมาณ 15 องศาครับ แต่ว่าอันนี้เป็นหิมะหลงเหลือจากที่ที่แล้วนะ มันก็ค่อยๆละลายครับ สังเกตดูนะ ตามหลังคาน้ำก็ย้อย หิมะข้างบนเริ่มละลายครับ แต่มันก็ไม่ละลายไวขนาดนั้นเนาะก็ใช้เวลาอยู่ครับ หลังจากอากาศดีขึ้นนะ ทีนี้อากาศจะอุ่นทั้งอาทิตย์นะครับ อุ่นก็คือ บวกนะครับ น้ำเนี่ย มันจะเริ่มแข็งตัวตอนต่ำกว่า0 องศานะครับ คือจุดเยือกแข็งนะครับ ถ้าอากาศบวกก็ของเหลวยังไม่แข็งครับ แต่ช่วงหน้าหนาวดึงไปก็ไร้ประโยชน์ต่อให้มีไอน้ำอยู่ในถังมันก็แข็งหมดครับ พวกนี้ก็สามารถสร้างปัญหาให้เราได้ในหน้าหนาวนะครับ ถ้ามันมีไอน้ำเข้าไปในระบบลมเนี่ยบางครั้งบางทีมันไปบล็อกทางเดินของลมครับ บางทีอาจจะทำให้เบรกหางไม่ปลดล็อกหรืออะไรพวกนี้นะครับ ลมเดินทางไม่สะดวก แล้วก็มีวิธีแก้ก็คือเราจะพกน้ำยาแอลกอฮอล์ไว้นะครับ กรณีฉุกเฉิน เราก็จะถอดใส่ แอลกอฮอล์เข้าไปในระบบลม มันก็ช่วยได้ทั้งละลายน้ำแข็งออก แล้วก็กันไม่ให้ของเหลวหรือไอน้ำเนี่ยเป็นน้ำแข็งนะครับ สภาพชาไทยก็เขอะเลยดูดิ โอ้ยสกปรกครับช่วงหน้าหนาวนะ หลายคนถามว่าน้ำแข็งนี้เป็นสนิมไหมจริงๆครับปัญหาหลักของเรานะไม่ใช่แค่น้ำหรือน้ำแข็งที่ค้างคาตามรถนะครับ แต่เป็นเกลือบนท้องถนนนะครับ ซึ่งเป็นเกลือเคมีที่เขาโรยทั้งเป็นแบบเป็นเกล็ดเป็นเม็ด แล้วก็เป็นแบบน้ำยานะครับ พวกนั้นอาจจะทำให้รถหรือเฟรมรถเนี่ยครับจะเป็นสนิมนะครับ มันก็เป็นเรื่องปกตินะ บางคนก็ดูแล บางคนก็พ่นกัน บางคนก็ไม่พ่นปล่อยครับ แล้วค่อยไปฉีดล้างพ่นทีเดียวอะไรเงี้ย แต่ว่าพวกนี้จะทำให้ชิ้นส่วนเป็นสนิมเหมือนกันครับผม แต่ก็ยังดีกว่าเราขับบนถนนลื่นๆนะ ทางหลวงเขาก็จำเป็นต้องฉีดนะครับ ทางลัดอ่ะนะ จามละ เวลาจะเอาระบบ แอลกอฮอล์เข้าไปในระบบหางก็เราจะใส่ตรงนี้นะครับ ใส่เข้าไปในเส้นนี้ ปั๊บเราพ่วงกลับแล้วเราก็กดลมเข้าไปที่หางนะครับ มันก็จะเข้าไปเลี้ยงระบบลมทั้งหมด แต่ปกติหน้าหนาวเนี่ย ถ้าคนเริ่มมีประสบการณ์นิดนึงเขาก็จะรู้นะครับว่าเราจะไม่ควรดึงเบรกหางก็คือล็อกแค่ หัวรถหางเนี่ยปล่อยไว้เพราะบางทีเบรกเนี่ยเดี๋ยวมันจะไปล็อกไปติดนะทำให้เช้ามาเราออกตัวบางทีล้อมันจะลากนะครับ มีหลายคนแล้วนะยางแตกนะครับ เนื่องจากไม่รู้ว่าหางล็อก เพราะว่าบางทีเราวิ่งบนหิมะมันสไลด์ไปเราไม่รู้นะครับ มันลื่นนะ เราก็เลยจะไม่ดึงนะครับ แต่บางทีเวลาเราจอดรถข้ามคืนหรืออะไรเงี้ยลมมันหมดครับ มันก็จะล็อกเองอัตโนมัตินะ เมื่อลมหมด เดี๋ยวพามาดูน้ำยาที่เราใช้นะ นี่ก็เป็นน้ำยาที่เราใส่นะครับ เป็นแอลกอฮอล์นะครับ เขียนว่า Air Brake Anti Freeze นะครับ คือ กันแข็งนะฮะ ได้ทั้งรถแก๊สโซลีนแล้วก็รถดีเซลนะครับ ช่วยไอตัวจามนะครับ หรือ Air Dryer แล้วก็ป้องกันสนิมนะครับ Rust Protector นะ ขวดหนึ่งก็ประมาณ 300-400 บาทครับ กันสนิมที่ Air Dryer Complete Winter Protection ก็คือกันหน้าหนาว เราก็จะใส่เข้าไปไว้แต่ว่าเดี๋ยวมันก็จะจามออกเรื่อยๆฮะแต่ว่ามันก็ช่วยได้เวลาที่ลมแข็งเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่า ถ้าเกี่ยวกับระบบหัวรถแข็งเนี่ยเราจะใส่ที่ตรงไหนนะ ใส่ตรงไอ้แก๊สแฮนด์หรือยางมือเสือเนี่ยมันจะไปหางอย่างเดียวครับมันจะมีตรงปั๊มลมที่เราใส่เพื่อเลี้ยงระบบบางทีมันแข็งที่หัวบางทีถ้าเวลามันแข็งระหว่าง ตัวแอร์ปั๊มลมไปที่ตัวจามเนี่ยครับ อาการของมันปกติก็คือลมทั้งสองถังนะครับจะร่วงลงพร้อมๆกัน แล้วจะไม่ปั๊มขึ้นมาอย่างคันนี้จะเริ่มปั๊มกลับขึ้นมาจะไม่ควรต่ำกว่า100 psi ครับมันจะเริ่มปั๊มขึ้นมาแล้วจะตัดที่130แต่ตอนนี้ถ้าเวลาลมมันแข็งระหว่าง ปั๊มลมมาที่ air dryer หรือไอตัวจามนะ ทั้งสองถังจะไม่ปั๊มขึ้นครับมันจะร่วงต่ำกว่า100แต่นี่ผมจะเริ่มหาที่จอดแล้วเราก็จะเอาตัวนี้ไปใส่ที่หัวรถเดี๋ยวจะพาไปดู ตัวนี้เป็นตัวล็อกฝากระโปรงนะครับ นี่ฮะตัวนี้นะเราก็ จะใส่ตรงนี้ครับ ท่อตัวนี้ ตัวนี้เป็นปั๊มลมครับ ลมจะปั๊มเข้าสายนี้นะนี่ เวลาที่มันแข็งปั๊บผมก็จะดับเครื่องนะครับไม่ให้ปั๊มลมทำงานหลังจากนั้นผมจะปั๊มลมลงนิดนึงนะให้เหลือสักประมาณ50 psi ได้ครับ หลังจากนั้นผมก็จะมาถอดนะจะใช้ประแจเบอร์1นิ้วครับ ใช้ประแจตัว เบอร์1นิ้วซึ่งเป็นของมันโดยเฉพาะนะผมเอาไว้ไหนวะ อ้าวประแจหาย นั่นแหละ เราก็จะ ดับเครื่องครับถอดตัวนี้ออก หลังจากนั้นเราจะเอาใส่แอลกอฮอล์เข้าไปครับพอได้แอลกอฮอล์ใส่เข้าไปปุ๊บถ้าเมื่อไหร่ที่น้ำแข็งมันละลายนะเราจะเห็นแอลกอฮอล์มันผุดขึ้นมาครับคือมันลมมันผลักกลับ พอเราใส่ไปปั๊บเสร็จเราก็จะพ่วงสายตัวนี้กลับเข้าไปครับ ใส่กลับเข้าไปหลังจากนั้นก็จะสตาร์ทรถนะครับลมก็จะเริ่มปั๊มแล้วจะผลักเอาแอลกอฮอล์เข้าไปละลายน้ำแข็งนะครับตอนนี้ลมก็จะเริ่มเบลกลับขึ้นมานะ ก็ พวกปัญหาในเรื่องพวกนี้ถ้าไม่เตรียมอุปกรณ์มาเลยไว้ผมเคยโดนนะครับไม่มีประแจเบอร์1นิ้วนะ เรียกช่างออกมาอย่างน้อยก็เป็นหมื่นครับผม แค่มาใส่แอลกอฮอล์ให้เรานะครับ สายพวกนี้ผมก็เนี่ยทุกคนเอามาลองไว้นะ กันรอย เสียดสีนะครับ ข้อตรงข้อต่อเนี่ยกันเวลารถสั่นสะเทือน ตอนนี้อากาศอุ่นขึ้นแล้วปัญหาก็จะไม่ค่อยมีครับหน้าร้อนนะ เป็นช่วงที่วิ่งง่ายเวลาอากาศที่ไม่ติดลบนะครับ รถก็จะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรก็จะสบายใจขึ้นเยอะครับ หลายๆอย่างไม่ต้องเปลืองตังใส่น้ำยาอะไรพวกนี้ สบายดีหน้าร้อนเป็นช่วงฤดูที่วิ่งรถง่ายครับไม่มีอะไรต้องพะวงเยอะนะครับ เมื่อกี้เปิดฝาหม้อน้ำนะ น้ำรั่ว ผมก็เอาไอ้แผ่นลัง ออกแล้วนะทุกคนที่กันไว้นะครับ ช่วงหน้าหนาวเราจะมาปิดไว้นะโผล่ให้มันนิดเดียวให้รูมันนิดเดียว ตรงนี้ประเก็นก็ น้ำยาพวงมาลัยครับ ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนะ หอยชาไทย คนก็มาจอดอันนี้ก็อยู่ใกล้ๆผมเลยนี่ ลากหางเกรนฮอปเปอร์ นะ เร่งรอบเครื่องขึ้นสักหน่อยดิ อากาศตอนนี้15องศาเลยนะทุกคนนะอุ่นมากครับ อุ่นสบายน้ำแข็งละลาย เหมาะกับการวิ่งรถมากนะ ชอบจังเลยอากาศดีๆอย่างนี้ ดู รถน้ำแข็งก็เริ่มละลายแม่บ้านก็ไปล้างรถแล้วเดี๋ยวมันก็เหยียบน้ำที่ละลายแล้วก็เลอะ รถหัวอย่างนี้ก็ไม่มีที่นอนนะครับพวกงานพวกนี้ไปเช้าเย็นกลับครับผม ไม่ได้ไปนอนกลางถนนนะ เป็นหัวออกแบบมาวิ่งในพื้นที่ แล้วเดี๋ยวน้ำยาล้างหัวฉีดที่เหลือไปใส่เลยดีกว่าให้ใช้หมดหมดซะ อันนี้ล้างหัวฉีดของลูกัสนะครับกะลอนละพันนิดๆนะ ล้างหัวฉีด fuel conditioner เอาไปใส่ให้หมด นี่ก็เป็นพวกน้ำยากันแข็ง เหลืออยู่6ขวด ไม่ <laughs> เป็นไรเก็บไว้ใช้ปีหน้าได้ถ้าอากาศไม่หนาวอีกนะแต่ก็ยังไม่แน่ฮะอาจจะกลับมาหนาวอีกก็ได้ เต็มถังเลย ยังไม่มีใครเอาหมูไปนะ <laughs> ไม่หายหรอกครับไม่เคยหายนะ ใส่ข้างเดียวแหละขี้เกียจละ แช่ไว้ เช็คมามั่นใจก่อนออกทำงาน ตื่นแต่เช้ามาไม่ต้องมานั่ง เป็นปัญหาเลยไม่ต้องมานั่งดิ้นรนปุ๊บปุ๊บ จะออกได้เลยพรุ่งนี้ มันหางอันนี้มันย้อยอย่างนี้ นี่มีแป้งข้าวโพดอยู่ข้างในนะครับ เอาไปส่งโรงงานกระดาษนะทำลังกระดาษ เขาเอาไปทำเป็นกาวนะครับ ก่อนหน้านี้ก็วิ่งผง limestone หรือแคลเซียมคาร์บอเนตนะเอาไปผสมเป็นส่วนผสมทำยางนะครับ ยางพรมปูพื้นอะไรเงี้ย ตัวนี้เป็นกองห้องดูดอากาศนะครับ เข้าไปในห้อง cabin นะ หรือห้องโดยสาร อันนี้เป็นกองที่ดูดอากาศเข้าไปให้รถนะครับ สองฝั่งนะ เนี่ย ดูดอากาศเข้าไปที่กอง อุ่นๆครับ โอ้ย คันเร่งไวมากนะ ชาไทยอะ โอเคฮะ กลับบ้านแล้วมองรถแค่นี้แหละ ครึ่งชั่วโมงพอละ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย